กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเกียรติ เหลืองขจรวิทย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทย มีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานสภาผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือจากการที่ได้ลงพื้นที่ อำเภอโคกเจริญอำเภอสาโบดอำเภอหนองม่วงได้ มีชาวบ้านร้องเรียนว่าคือ ตำบลโคกแสมสารนะมีคลอง หมูทะลวงนะคลองห้วยหมูทะลวงซึ่งเป็นคลองที่ได้ไหลผ่านทั้ง สามอำเภอคืออำเภอโคกเจริญอำเภอหนองม่วงอำเภอสาโบดนะ คือคลองนี้ช่วงเวลาหน้าฝนได้มีฝนตกมามากเนี่ยทำให้เกิดน้ำท่วมอยากจะให้ทางกรมทรัพยากรน้ำได้เข้าไปขุดลอกแล้วก็ไปช่วยดูแลให้น้ำได้ไหลผ่านได้สะดวกแล้วก็ให้ทำเป็น ก่อสร้างฝายกักเก็บน้ำเป็นระยะระยะนะพร้อมด้วยการกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งห้วยหมูทะลวงนี้ได้ไหลผ่าน3ตำบล เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรและ ในฤดูแล้งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาเรื่องปัญหาอุทกภัยให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีซึ่งคลองห้วยหมูทะลวงนี้ได้ไหลผ่านไปยังอำเภอโคกสำโรงที่น้ำท่วมทุกปีแล้วก็ผ่านไปยัง ในตัวเมืองลพบุรีซึ่งน้ำท่วมถ้าโครงการนี้เสร็จแล้วก็คงช่วยผ่อนคลายได้เยอะและก็เรื่องที่2ขอความอนุเคราะห์ไฟฟ้าแสงสว่างสองข้างทางหลวงชนบทนะสายรว3031กม 14+100 ถึงกม 15+200 บ้านน้อยพัฒนาหมู่5และบ้านโคกสามัคคีหมู่6ตำบลหนองลีอำเภอลำสนธิซึ่งทางสายนี้ระยะทางประมาณเกือบ20 กิโล ผ่านย่านชุมชนมาจดสาย205มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งซึ่งแต่ละครั้งมีผู้เสียชีวิตครับก็กราบขอบคุณครับท่าน
ครับ